โอเคครับคนดูก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับผมนะผมขอคนดูคนละหนึ่งไลค์จนให้ถึงห้าสิบไลค์เลยละกันนะครับผมนะถึงคลิปนี้จะไม่ถึง หนึ่งพัน วิวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมตั้งใจทำทุกๆคลิปเท่ากันนะครับผมนะผมตั้งใจทำทุกๆคลิปเป็นพิเศษเลยนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปขอคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงห้าสิบไลค์ด้วยกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคนที่อยากดูคลิปกันแล้วเราก็ไปเริ่มดูกันเลย เฮ้ยจะซื้อ Robux ร้านไหนดีอ่ะไปร้านนั้นก็โดนเกรียนไปร้านนี้ก็โดนโกงอ่ะเราไว้ใจร้านไหนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยเหมือนมีคนต้องการ Robux ใช่ไหมงั้นกูแนะนำร้านนี้เลยน้องรัก ร้าน Bubble Shop บริการกด game pass rate แปดไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการขาย Robux ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไอ ดี Pass แบบเซิร์ฟเวอร์แบบกลุ่มก็มีนะครับผมนะ บริการถูกและย่อมเยาขนาดนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วมา ถ้าโง่ไม่ใช้บริการร้าน Bubble Shop ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะอ่ะเช้าวันนี้คือศพให้ด้วยเอ้า ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะเออวันนี้อยู่กับใครวันนี้อยู่กับผมนะผมแจ็คแปดแปดเจ็ดเก้าคนดีคนเดิมเพิ่มเติมมาจากเรื่อง easy ไม่ใช่ช่องนั้นโดนแฮ็กไปแล้วกูก็ยังไปเล่นมุกเก่าๆอีกเนาะวันนี้พบกับผมแจ็คแปดแปดเจ็ดเก้านะครับผมนะซึ่งตามปกคลิปเลยวันนี้ผมจะมาทำอะไรวันนี้ผมจะมาสอนทำ damage จะบอกว่าร้อยล้านก็ไม่ได้แหละวันนี้ผมจะมาสอนทำ damage สิบล้านสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะอ่ะจากคนที่แบบผู้เล่นใหม่ว่าเอ้ยพี่พี่ผมอยากหาเซตลง Infinity คือไม่มีช่องช่องไหนเคยทำยังไงผมก็จะมาทำช่องนี้ช่องแรกอ่ะเอออาจจะมีคนทำแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ดังไงเออนะผมนะแล้วผมก็มาทำช่องแรกผมนะเอาโอเคครับผมนะซึ่งตัวแรกที่ผมจะใช้จะเป็นตัวของเนจินะแต่ว่าเนจิอ่ะจริงๆเนจิมันมันโดน จะเรียกว่าโดน nerf ดีไหมอ่ะเนจิจริงๆมันตังที่ควรจะวางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเออแต่ตอนนี้โดน nerf จนถึงห้าร้อยแล้วอะแบบ ผมไม่รู้นะผมจะได้ไปกี่ wave อ่ะโอเคซึ่งตัวนี้ผมจะมีตัวนี้เนจิเป็นตัวละครฟรีเนาะซึ่งถามว่าหายังไงก็ต้องไปกดติดตามช่องฟุตตี้ซามาแล้วก็เนี่ยอ่ะไปกดติดตามช่องนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะกดติดตามช่องนี้ปุ๊บแล้วก็รอสักประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็ก๊อปลิงก์ช่องตัวเองมาวางตรงนี้หมอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็วางแล้วก็จะได้เนจิตัวนี้มันได้เองนะซึ่ง stat ก็ประมาณนี้นะครับผมนะถามว่าดีไหมดีค่อนข้างดีครับผมนะแต่ว่า โดน nerf แบบโดน nerf แบบจัดๆเลยค่ะเออนะต่อไปตัวที่สองนะผมจะใช้เป็นกันเกิลหนึ่งครับผมซึ่งทุกๆตัวละครของผมอ่ะผมจะใช้เป็นตัวละครเวลหนึ่งนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ตัวที่สามผมใช้เป็นเซเบอร์นะผมนะจริงๆจะใช้ไซส์ไซส์เฉยจริงๆใช้บูม่าห้าสี่ดาวก็ได้นะผมแต่ว่าอันนี้เป็นของผู้เล่นใหม่ไงเออนะผมนะเพราะฉะนั้นผมจะใช้แค่สามตัวก็พอนะถามว่ากันเกิลหาจากไหนก็หาจากการลงดันครับผมก็ถามว่าดันลงยังไงก็ดันจะมาทุกๆวันศุกร์ถึงวันเสาร์ผมนะก็ไปลงกันได้นะผมนะไปตามติดไปตามเกาะไปเป็นไปไปเป็นปิงกับช่องอื่นก็ได้อะไปเป็นปิงกับผู้เล่นอื่นก็ได้โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมนะว่าเราจะไปถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยผมซึ่งถามว่าวิธีวางวางยังไงถ้าเกิดว่าอันเนี้ยอันนี้เป็นโหมด normal ด้วยเมื่อกี้ลืม <laughs> เมื่อกี้ลืมเรื่องอ่ะโหมด normal ครับผมจะแนะนำให้ใช้ตัวของกันเกิลหนึ่งแล้วก็กันเกิลสองนะอาจจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้เพราะว่า stat มันเท่ากันนะผมนะโอเคซึ่งวิธีการวางผมแนะนำให้วางข้างหน้าหรือผมถามว่ามีตัว buff ไหมไม่มีเพราะว่าอันนี้เป็นเซตของผู้เล่นใหม่เนาะเออผมแนะนำอย่าเพิ่งวางตัวตังนะจะวางก็ได้แหละเพราะว่าเซเบอร์เป็นตัวตังที่แบบให้ตังค่อนข้างจะน้อยนะถ้าเกิดว่าแบบอยากวางจริงๆก็แนะนำให้วางบูมาห้าดาวประมาณนี้ผมนะอ่ะแล้วก็ <laughs> อ่ะจริงๆจะวางเออทางด้านของเนจิก่อนกันนะแต่ผมแนะนำให้วางของเนี่ยกันเกิลก่อนเพราะว่า damage มันแรงครับผมนะมันใช้แทนของเจนอสได้เลยแหละเพราะว่าเจนอสมันตีหนึ่งวิหนึ่งวิไงแล้วก็ damage สองสามร้อยอ่ะแต่เนี่ยสามวิโจมตีหนึ่งที damage แปดร้อยก็คือมันคล้ายๆอูริวอ่ะใครที่แบบมีตัวละครตัวนี้ก็คือผมบอกเลยว่าเป็นตัวแบก story meta ดีๆนี่เองอ่ะคุณดูนะอ่ะอ่ะขอย่างมาต่อวิธีหาหายังไงหาวิธีหาจากทางการเกิลหนึ่งก็หาจากการลงอีเวนต์เนาะซึ่งถามว่าอีเวนต์ลงยังไงก็มันจะมาทุกๆวันศุกร์วันเสาร์ก็ผมก็เออไปตามไป ping ไป ping คนที่อยู่ในเซิร์ฟก็ได้อ่ะไป ping คนที่แบบอยากลงเล่นเอ่ออีเวนต์อ่ะก็ไป ping เขาดาวแล้วก็อ่ะไม่ใช่ไป ping อย่างเดียวนะคุณดูนะไปช่วยเขาลงอีเวนต์ด้วยเออแล้วก็เราจะได้ทางด้านของกันเกิลมาแล้วผมนะซึ่งมันจำเป็นต้องสุ่มแหละว่าจะได้กันเกิลได้ตัวละครอื่นบ้างบ้างแบบมันเป็นการสุ่มนะแม่คุณดูนะเพราะว่าอีเวนต์อ่ะมันต้องสุ่มนะผมนะก็จะมีตัวกันเกิลหนึ่งกันเกิลสองนะก็ต้องสุ่มอยู่ดีครับนะอ่ะโอเค wave ที่สามผมจะทำการวางทางด้านของเซเบอร์ไปเลยสองตัวคมๆนะผมนะเฮ้ยเดี๋ยวสองตัวหรือหนึ่งตัวดี เอ่อ อ่ะผมวางแล้วก็อัพก่อนนะครับผมนะอ่ะโอเคครับผมทำการวางแล้วก็อัพผมนะซึ่งต้องดูดีๆผมก็นะว่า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 ลิ้นแม่งพันแกซึ่งต้องดูดีๆว่าผมว่าตัวแข็งแกร่งมาตอนไหนถ้าเกิดว่าตัวแข็งแกร่งมาปุ๊บคนดูก็อัพเป็นขั้นสองนี่เลยใช้ตังค์ห้าร้อยเนาะก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคนดูนะอ่ะซึ่งช่วงแรกๆก็เอ่ออัพแล้วก็วางทางด้านของเซเบอร์ไปยาวๆเลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเอ่อวางแล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ตัวแข็งแกร่งมาแล้วกันนะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมแบบพูดแบบติดขัดยังไงผมนอนน้อยอ่ะผมเป็นคนนอนน้อยอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันเนาะโอเคเราไปเจอกันตอนนั้นเลย โอเคครับผมตอนนี้ใน wave ที่สิบสามตอนนี้มอนก็เริ่มจะออกมาแบบเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแนะนำให้อัพทางด้านของกันเกิลแบบไปเยอะๆเลยนะฮะอ่ะอัพจนถึงขั้นสุดท้ายเลยแล้วก็ให้วางทางด้านของเนจิให้วางเป็นแบบคล้ายๆกับไอ้นี่นะเว้ยให้วางเป็นตรงมุมอ่ะคล้ายๆกับโอ้โห เย็ดแค่ หนึ่งพันเลยเหรอปกติมันไม่ได้อัพแพงขนาดนี้ดิคนดูอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูอ่ะเฮ้ย เฮ้ย คือแบบอัพโคตรแพงอ่ะโอ้โห โอ้โหแต่แต่มันเป็นตัวละครฟรีไงคุณดูเป็นตัวละครที่ผมว่าติด meta แน่นอนแต่ว่า <laughs> มันแพงเกินไปอ่ะคุณดูอ่ะผมแนะนำให้ปรับเป็นล้านไปแล้วครับผมแล้วก็อัพให้ตันเลยนะครับนะอ่ะอัพให้ตันเลยโอเค อัพให้ตันเสร็จปุ๊บมันจะเป็น full เอ โอ อี นะผมถามว่า full เอ เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมก็ damage สามหมื่นแล้วนะซึ่งตอนนี้ damage ของผมอยู่ที่เก้าแสนหกห้าอ้าวเก้าแสนเก้าห้าแล้วคนดูคือแบบเยอะจัดๆเลยอะครับพี่น้องโอเคต่อไปให้ทำการวางของเอ่อกันเกิลให้แบบครบเลยนะดูให้วางให้ครบแปดตัวเลยซึ่งวิธีการลงอ่ะก็ลงแบบไหนก็ได้นะเว้ยแต่ ผมแนะนำนะวางตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้แบบเออนี่เยอะกว่าไงเราจะได้ damage ไปกว่าโอเค วางไปเลยคนดูแปดตัวผมนะวางแปดตัวปุ๊บอย่าเพิ่งอัพนะเว้ยคนดูเพราะว่าตอนนี้เนจิเราแบกอยู่นะโอเคแล้วก็ให้เราวางเนจิแบบนี้โอเคแรกๆให้ผมปรับเป็นลาฟแล้วอ่ะวางอย่างนี้อ่ะอันนี้คุณดูจะปรับตามผมก็ได้นะอ่ะคุณดูจะปรับตามผมก็ได้ถ้าเกิดวางแบบนี้มันจะได้ตีเป็น full เอ วางตรงนี้ปรับเป็นลาสมันจะได้ตีตรงนี้อ่ะแล้วก็ปรับเป็นลาสโอเคคือตรงนี้ใครจะปรับตามผมก็แล้วแต่เพราะว่าผมไม่กักสูตรอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่สูตรผมไม่แหละอ่ะวางคล้ายๆหนวดดำเลยครับผมนะเออโอเคแล้วก็ ตรงนี้เหรออุ้ยตรงนี้ตรงนี้มันไม่เหมือนกับนี่เออมันไม่เหมือนกับหรอมันไม่เหมือนกับเอโอจิโอจิโกะเอ้ยมันไม่เหมือนกับนี่มันชื่ออะไรวะ เออ โอเคตรงนี้ผมแนะนำให้วางตรงนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนกับอิจิโกะเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบเป็น full เอ วี แล้วไงเออตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอัพปุ๊บมันก็จะตีทั้งโค้งได้โอเคต่อไปตรงนี้นะผมนะจริงๆจะวางตรงนี้ต่อหรือว่าตรงนี้ก็ได้ผมแต่ผมแนะนำให้วางตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ทรงกลวยตลอดไงมันไม่ใช่ทรงกลวยแบบเอออิจิโกะนะผมนะก็วางไปเลยนะผมนะ ปุ๊บซึ่งตอนนี้ตังของผมอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าเราวางทางด้านของเซเบอร์ครบแปดตัวนะเซเบอร์ของเราจะผลิตตังค์ให้เราอยู่ที่ประมาณ หมื่น เท่าไหร่ไม่รู้ หมื่นสามพัน หมื่นหกพัน ประมาณนี้ผมนะโอเคซึ่ง wave ยี่สิบเอ็ดถึง wave สามสิบก็ให้ดูไปเรื่อยๆผมว่าตัวไหนจะหลุดถ้าเกิดว่าตัวไหนหลุดก็ก็ทำการอัพทางด้านของกันเกิร์ลผมซึ่งตอนนี้ให้คนดูเอ่อวางของเซเบอร์แล้วก็อัพให้ตันเลยผมนะโอเคตอนนี้ผมวางหมดแล้วแล้วก็รออัพให้ตันเลยกันนะซึ่งตอนนี้ตังค์ผมอยู่ที่หนึ่งแสนแล้วคือแบบเยอะจัดอะเออแล้วก็จังหวะนี้ก็ เอ เอฟ เค ไปเลยยาวๆจนถึง wave ที่สามสิบเลยนะครับผมนะเอาโอเคเราจะ เอ เอฟ เค ไปจนถึงตอนนั้นเลยละกันนะครับผมนะโอเค โอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่ที่ wave สามสิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มอนก็เริ่มที่จะหลุดมากๆแล้วคนดูโอเคขั้นนี้ผมผมจะจริงๆอาจจะรอจนถึง wave สี่สิบก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้สามสิบแปดแล้วผมกลัวว่ามันจะไหลไปเยอะกว่านี้หน่อยโอเคให้เราทำการอัพกันเกิลหนึ่งให้ครบเลยผมนะครบแปดตัวเลยนะครับผมนะพออัพเสร็จปุ๊บก็จริงๆจะรอจนถึง wave ที่ประมาณสี่สิบห้าก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราอัพเสร็จอะเออโอเค
อัพไปรัวๆเลยนะนะปึ๊บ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 อืมเยอะจัดจัดโอเคเพื่อนจะสงสัยว่าผมเอาออฟอิจิโกะคือผมเอาออฟอิจิโกะมาคือมันไม่ได้ช่วยเซเบอร์หรอกแต่ผมลืมเอาออกแค่นั้นแหละเออนะคือมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกคือผมผมรีบทำคลิปนี้ไงโคตรรีบแบบว่าหน้าผมแบบลืมเอาออกเลย
โอเคครับผมอัพเสร็จแปดตัวเรียบร้อยให้เรารอเหมือนตอนนี้ damage อยู่ที่เก้าล้านซึ่งอีกไม่นานก็จะถึงสิบล้านแล้วนะครับผมนะโอเคซึ่งจริงๆอ่ะผมนึกว่ามันจะถึงสักหนึ่งร้อยล้านไงเออแต่ผมว่ามันเวอร์เกินไปว่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมนะก็ ยังไงก็เอาเซตนี้ไปลองเล่นกันได้ผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบบเออลองเอาไปอัพเวลนะตอนเนี้ยเอออิจิโกะไม่ใช่อิจิโกะอิจิโกะอีกแกตอนเนี้ยเนจิแล้วก็กันเกิลผมเวลหนึ่งเองนะเออจริงๆจะเอาไปอัพเวลอื่นก็ได้นะแล้วก็ damage จะได้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะโอเคตอนนี้ damage ผมอยู่ที่สิบล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคขั้นนี้ให้เราทำการอัพเนจิของเราให้ครบเลยเพราะว่าตาเนี้ยตาเนี้ยก็ตานี้ก็มาตอนเนี้ยตังเราอยู่ที่สามแสนแล้วโอเคแบบเหลือๆเลยอ่ะโอเคนะผมนะอัพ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  โอเคคนดูตอนนี้ผมอยู่ที่ wave สี่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ damage ที่ผมทำไปก็ยี่สิบเจ็ดล้านถ้าเกิดว่าคนดูแบบเอากันเกินอย่างที่ผมพูดไปแหละเพราะว่าตอนเนี้ยเนจิกับกันเกิลหนึ่งผมเพิ่งเลเวลหนึ่งไงถ้าเกิดว่าคนดูเอาไปอัพพวก อี พี หกดาวแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านนะเออเพราะว่าเยอะเยอะมากๆคนดูโอเคตอนนี้มอนก็เริ่มจะหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอเคเผื่อคนดูสงสัยไงเฮ้ยพี่เนจิอะเนจิมัน Full เอ โอ อี ก็จริงแต่ว่ามันตีตัวเองป่าวะมันไม่ตีตัวเองนะผมเนจิมันไม่ตีตัวเองแน่นอนนะผมโอเคครับผมตอนนี้มอนหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะจบที่ wave ประมาณห้าสิบนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตไม่ก่อเลยแล้วกันนะผมขออนุญาตเร่ง speed เลยแล้วกันโอเคผมขออนุญาตหามุมสูงแป๊บโอเคคนดูอุ้ยแสงแสงสีฟ้าแสงกระสือไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตอนนี้มอนหลุดไปที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่าเรามอนหลุดไปตรงนี้เราก็จะมีโอกาสกลับมาตรงนี้ใหม่ครับผมโอเคก็รอไปยาวๆเลยละกันนะครับผมโอเคขออนุญาตเร่ง speed นะครับผมตอนนี้นะ โอเคคนดูตัวนี้มอนก็หลุดมาหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคซึ่งตอนเนี้ยผมทำอยู่ที่ประมาณห้าสิบสอง wave นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกสัก wave นึงถ้าเกิดว่าถึงห้าสิบสอง wave ปุ๊บก็ทำการฟันธงได้เลยว่าผมจบที่ห้าสิบสอง wave นะครับผมนะโอเคครับซึ่งตอนนี้ damage ที่ผมทำไปอยู่ที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่ล้านดิเออผมนะเกือบเกือบห้าสิบล้านคนดูโอเคได้ว่าแบบเป็นผู้เล่นใหม่ผมบอกเลยว่ารวยนะผมนะรับเพชรรัวๆเลยเออนะผมนะรวยนะเว้ยคนดูไม่ใช่ควายนะเว้ยเออแบบรับเพชรแบบยาวๆเลยคุณดูนะเอาโอเคจะถึงห้าสิบล้านไหมต้องดูผมนะห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านจะถึงหรือเปล่าโอเคตอนนี้มอนเริ่มหลุดเยอะแล้วผมนะโอเคตัวดูห้าสิบสอง wave ละโอเค ขอเหอะคนดูขอห้าสิบ damage เถอะไม่ใช่ห้าสิบ damage ห้าสิบล้านขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะห้าสิบห้าสิบล้านขอเลิกขอเหอะขอเหอะห้าสิบล้านต้องมาแล้วแจ็คต้องมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคนดูจะถึงห้าสิบล้านไหมถึงไหมถึงไหม ถึงแล้วครับผมห้าสิบล้านครับผมนะกับอีกห้าสิบสาม wave ผมถือว่าทำได้ดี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 มากๆเลยนะผมโอเคห้าสิบสาม wave กับอีกห้าสิบเอ็ดล้านนะผมซึ่งถามว่า อี พี ได้มาเยอะไหมไม่เยอะแต่ว่าทางด้านของเพชรอะเราได้เพชรมาเยอะมากๆเลยผมโอเคซึ่งอันนี้ขออนุญาตไขข้อสงสัยก่อนว่าถามว่าพี่พี่ อี เอ็กซ์ พี กับ E ไม่ใช่ อี พี ดิ Extreme กับ Normal ต่างกันยังไงคือ Normal จะได้ damage เยอะกว่า Extreme ผมแต่ว่า Extreme อ่ะจะได้ตัว อี พี เยอะกว่า Normal ผมนะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสรุปในท้ายเกมเลยละกันนะครับผมนะโอเค โอเคครับคนดูก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาทำไมเอาหน้านี้ออกไม่ได้โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมสำหรับการ solo wave ไม่ใช่ solo infinity สำหรับมือใหม่ครับผมนะโอเคซึ่งเซตที่ผมเอามาเล่นอ่ะก็เป็นเซตได้แบบถึงห้าสิบสาม wave นะเว้ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็รับเพชรแบบรัวๆเลยอ่ะก็ตอนนี้ damage ผมตันแล้วนะเออคุณดูไม่ต้องถามหรอกว่าพี่พี่ damage พี่ตันแล้วพี่พี่แบบพี่พี่ damage พี่ยังไม่ตันแล้วทำไมพี่แบบกูจะพูดอะไรวะพี่พี่ทำไม damage พี่ยังไม่ตันแล้วเออช่างมันเถอะ ผมเป็นคนพูดอะไรที่แบบไม่รู้เรื่องอยู่แล้วคุณดูอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บี ได้เนาะเออเว้ยห้าสิบ บี อะไรห้าสิบล้านเออผมนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมจริงๆนะจริงๆถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเวลยี่สิบนะเออถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเวลยี่สิบก็เอาตัว อี พี หกดาวไปได้นะเว้ยคนดูเออเอาตัว อี พี หกดาวไปเล่นด้วยก็ได้เพราะว่า อี พี หกดาวอ่ะกับเนจิมันก็พอๆกันเพราะว่า damage มันก็ไล่ๆเลี่ยกันอ่ะเออผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะอ่ะ เอาละครับผมคนดูถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะอ่ะสคริปต์นี้ผมก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับผมนะโอเคครับผมนะสคริปต์นี้ไปก่อนสวัสดีครับผม อย่าลืมใช้บริการรัน BUBBLE SHOP ด้วยนะครับผม